ร้อยตำรวจเอกยุทธศักดิ์ใจกระสันรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งจากกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานอำเภอบึงสามพันว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ปิกอัพเฉี่ยวชนกับรถยนต์บรรทุกเหตุเกิดที่ถนนทางหลวงหมายเลขสองสองห้าระหว่างหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสายชัยภูมิถึงนครสวรรค์บ้านหนองกำไรหมู่ที่สี่ตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจึงรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นพร้อมกับผู้ไปอย่างที่เกิดเหตุพบรถยนต์ปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าวีโวสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิงหนึ่งศูนย์หกหกลพบุรีทราบชื่อคนขับนายจรัญช่วยสุดอายุสามสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสาม หมู่ห้าตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีขับรถยนต์ปิกอัพคันดังกล่าวมาจากจังหวัดลพบุรีตามถนนโดยบรรทุกรังผลไม้เปล่าเพื่อที่จะไปรับผลไม้ที่จังหวัดพิษณุโลกถึงจุดเกิดเหตุเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกสภาพรถปิกอัพด้านหน้าพังยุบมาติดคนขับทำให้นายจรัญช่วยสุดคนขับรถปิกอัพติดอยู่ในรถสภาพบาดเจ็บสาหัสขาข้างซ้ายหักต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดออกมาก่อนนำส่งโรงพยาบาลบึงสามพันส่วนรถยนต์บรรทุกยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน แปดหนึ่ง สี่หกแปดสอง ยโสธรคนขับชื่อนายรือชัยคาขันมาลีอายุสี่สิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าหมู่สิบบ้านโนนคูนตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดยโสธรมีนางสกุลคาขันมาลีอายุสี่สิบแปดปีภรรยานั่งมาด้านหน้าสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินหม้อน้ำพังเสียหายโดยคนขับรถบรรทุกกล่าวอ้างว่าได้ขับรถบรรทุกข้าวเปลือกมาจากอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรเพื่อที่จะไปส่งที่จังหวัดยโสธรถึงที่เกิดเหตุมีรถยนต์ปิกอัพคู่กรณีขับข้ามเลนเข้ามาชนรถของตนเองที่ขับอยู่ซ้ายมือรวมทั้งได้ส่งสัญญาณเปิดไฟกระพริบและบีบแตรแต่ไม่ได้ผลทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่แน่นอนต่อไป